สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบ ที่สุด วันนี้เราจะไปจัดอันดับ สิบ ดาราสาวที่มีสะโพกสวยที่สุด ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เริ่มที่อันดับที่ สิบ นะครับ อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ อันดับที่ เก้า วุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ อันดับที่ แปด หยาดทิพย์ราชปาล อันดับที่ เจ็ด ซาร่าเล็ก อันดับที่ หก คาร่าปอเทอร์ อันดับที่ ห้า แป้งอรจิราแหลมวิไล อันดับที่ สี่ มาริสา สัมฤทธิสุข อันดับที่ สาม บีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์ อันดับที่ สอง ชมพู่เอรียา และอันดับที่ หนึ่ง สำหรับดาราสาวที่มีสะโพกสวยที่สุดก็คือ เมพิชญ์นาฏสาขากร